วันนี้ครับท่านผู้ชม ผมนายแพทย์มานิตย์ วัชร์ชัยนันท์ วันนี้ผมจะขอนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับความดันเลือดภายในปอดสูง ในประเด็นที่ว่า เมื่อมันเกิดขึ้นกับท่านแล้วเนี่ยท่านจะทราบได้อย่างไรว่า โรคของท่านได้ดำเนินไปถึงระดับใดแล้ว ท่านผู้ชมครับ ในกรณีที่คนเราเกิดเป็นโรคความดันเลือดภายในปอดสูงนั้น มันหมายความว่าหัวใจซีกขวาของท่านนั้น จะต้องทำงานหนักกว่าปกติ ด้วยการปั๊มเลือดที่มีออกซิเจนต่ำผ่านเส้นเลือดแดงที่นำเลือดไปยังปอด เพื่อปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปและรับออกซิเจนกลับมาแทนที่ โดยเลือดที่ผ่านเส้นเลือดแดงดังกล่าวมันจะมีความดันสูง ตั้งแต่ 25 มิลลิเมตรประหลอดในขณะพัก หรือ 35 มิลลิเมตรประหลอดในขณะออกแรง จากการทำงานดังกล่าวเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า มันจะทำให้หัวใจของท่านผู้นั้นอ่อนล้าลง ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง สุดท้ายลงเอยด้วยการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว ดังนั้นจากข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้เราจะพบว่า คนที่เกิดเป็นโรคดังกล่าวจะมีอาการแสดงไม่เหมือนกัน ทั้งนี้มันขึ้นกับระยะของการเกิดโรค โดยเราจะพบว่าในระยะแรกๆของการเกิดโรค หมายถึงระยะที่หนึ่งนี่นะครับ เขาจะไม่มีอาการผิดปกติแต่อย่างใด สามารถทำงานได้ตามปกติ ระยะที่สอง มันเป็นระยะซึ่งเมื่อทำงานหนักจะทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้าขึ้นมา ระยะที่สามหมายถึงระยะที่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เพียงออกแรงนิดน้อยก็ทำให้เกิดมีอาการ ส่วนระยะสุดท้ายนั้น หมายถึงระยะที่หัวใจซีกขวาเกิดการล้มเหลวขึ้นแล้ว ซึ่ง มันจะทำให้คนผู้นั้น มีอาการในขณะที่ไม่ต้องออกแรงใดๆ โดยเขาจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้าโดยไม่ต้องทำอะไร หายใจหอบเหนื่อย หายใจถี่ ริมฝีปาก เล็บจะสีคล้ำ ซึ่งเป็นข้อบ่งบอกให้ทราบว่าภายในกระแสเลือดมีออกซิเจนต่ำ มีอาการบวมที่บริเวณขาข้อเท้าและเท้าทั้งสองข้าง รวมไปถึงบริเวณท้องซึ่งมีน้ำอยู่ในช่องท้อง นั่นคืออาการแสดงที่บ่งบอกให้ทราบว่าคนผู้นั้นอยู่กับที่บนเตียงเนื่องมาจากหัวใจล้มเหลว มีความจริงอย่างหนึ่งที่ท่านควรรับทราบก็คือ โรคความดันเลือดภายในปอดสูง มันจะดำเนินอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไม่มีทางหันกลับ เมื่อมันพัฒนาถึงระดับ 4 แล้วเราไม่มีทางที่จะทำให้มันหันกลับมาสู่ระยะที่ 3 ที่ 2 หรือที่ 1 ได้ จากข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้เอง จึงเป็นหน้าที่ของท่านเอง เมื่อท่านได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคความดันเลือดภายในปอดสูง ท่านจะต้องดูแลสุขภาพของท่านให้ดี อย่าออกแรงมากเกินไป ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ